สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหุ้นรอบเช้ารอบบ่าย ไต้หวันเกาหลีไทยเย็นจากอาจารย์เต้ยพาเฮงค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เต้ยที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันนะคะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันค่ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันค่ะ และเรามาเริ่มกันที่หุ้นรอบเช้านะคะ งวดวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ นิเคเช้าเด่น หก รอง ห้า สามตัวเม็ดเดี่ยว ศูนย์สี่เก้า เจาะ สองตัว หกเจ็ด หกแปด หกสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด จีนเช้าเด่น สี่ รอง สาม สามตัวเม็ดเดี่ยว ศูนย์สองเจ็ด และเจาะ สองตัว สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า สามเจ็ด และ สามเก้า ค่ะ ฮั่งเส็งเช้านะคะ เด่น แปด รอง เจ็ด สามตัวเม็ดเดี่ยว หกศูนย์สอง เจาะ สองตัว แปดสี่ แปดสาม แปดห้า เจ็ดสาม เจ็ดหก หมัดเดียว หกเจ็ด ค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นหุ้นรอบบ่ายค่ะ นิเคบ่าย เด่น ห้า รอง สาม สามตัวเม็ดเดี่ยว แปดหนึ่งศูนย์ เจาะ สองตัว ห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าสาม สามสี่ สามเก้า จีนบ่าย เด่น สาม รอง สอง สามตัวเม็ดเดี่ยว สี่แปดห้า เจาะ สองตัว สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า สองแปด และ สองห้า ห้างเสงบ่าย เด่น หนึ่ง รอง สอง สามตัวเม็ดเดี่ยว สามสี่สี่ เจาะ สองตัว หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งหก สองแปด สองเก้า หมัดเดียว ห้าเก้า นะคะ ตามมาด้วยหุ้นไทยเย็นค่ะ เด่น เจ็ด รอง สาม สามตัวเม็ดเดี่ยว สองแปดหนึ่ง เจาะ สองตัว เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก สามหนึ่ง และ สามสี่ ต่อมาก็เป็นไต้หวันค่ะ เด่น หก รอง เจ็ด สามตัวเม็ดเดี่ยว ห้าแปดสาม เจาะ สองตัว หกห้า หกเก้า หกหนึ่ง เจ็ดเจ็ด และ เจ็ดหนึ่ง เกาหลีเด่น สี่ รอง เจ็ด สามตัวเม็ดเดี่ยว หนึ่งศูนย์สี่ เจาะ สองตัว สี่สาม สี่ห้า สี่ศูนย์ เจ็ดสอง และ เจ็ดหก ค่ะ หุ้นสิงคโปร์เด่น สอง รอง ห้า สามตัวเม็ดเดี่ยว สี่แปดเจ็ด เจาะ สองตัว สองสาม สองแปด สองเก้า ห้าหก ห้าศูนย์ อินเดียเด่น ห้า รอง สาม สามตัวเม็ดเดี่ยว ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจาะ สองตัว ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าสี่ สามเจ็ด สามสอง หุ้นอียิปต์เด่น สอง รอง ห้า สามตัวเม็ดเดี่ยว ส เก้า สาม เจาะสองตัว สอง สี่ สอง หก สอง เก้า ห้า เก้า ห้า แปด หมัดเดียว หก เจ็ด นะคะ แนวทางหุ้นจากอาจารย์เต้ยพาเฮงค่ะ ฝากไว้เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ถ้าหากชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ และก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า